สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2567 พี่น้อง พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาวัดปู่ 578 นะครับ ประมาณบ่าย 3 แล้ว บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนหยุดตกแล้วนะพี่น้อง ตกมา 2-3 มื้อนะครับ เดินทางมาหาปู่นี่แหละครับผม อยู่กุฏิเก่าปู่ 578 นะครับ เอามาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ มานี่ มาวัดยามใดพี่น้องก็คิดฮอดปู่นะครับผม เคยได้ยินเสียงปู่เว้าดังๆ นะครับ มาหาปู่ก็ได้ตะโกนเว้าเสียงดังใส่กันกับปู่ 578 พี่น้อง ธาตุปู่อยู่พุ้นล่ะครับท่านผู้ชมนะครับ เขามาหาปู่คือเก่าพี่น้องนะครับ มาฟังนำกันงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับผม ปู่จะให้ตัวไหนนะครับ เพื่อจะได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่พี่น้อง บ่มักก็บ่เป็นหยังครับ เบิ่งไว้ซื่อนะครับเนาะ ผ่านมานะครับผม ก็ต้องแวะเข้ามานะครับผม <laughs> นะครับ คิดฮอดปู่คือเก่านะครับ ปู่กลับไปสู่สรวงสวรรค์ ไปอยู่ภพภูมิ ไปเป็นเทวดาแล้วล่ะพี่น้องนะครับท่านผู้ชม เหลือไว้แต่อยู่ในใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดแต่เสียงปู่เท่านั้นละพี่น้องนะครับ บ่ได้ยินเสียงแล้ว เอานะครับ เข้าไปหาปู่ นี่จะเป็นกุฏิเก่าปู่ท่านผู้ชม รถบ่อยู่มื้อนี้ รถปู่ไปทางไหนเนาะ นึกว่าปู่บ่อยู่
เพิ่นเอาไปไว้พุ่นเด้อ
ไปจอดอยู่พุ่นเลยบ่ครับผม เอ้า น้ำพี่น้อง ฝนตก
หลีกน้ำ หลีกน้ำ
หลีกน้ำ ผมนึกว่าปู่บ่อยู่บ่เนาะ เห็นรถบ่อยู่ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ กราบนมัสการ อันนี้ปู่บึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ
ปู่ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ปู่รุ่นใหญ่ ปู่รุ่นใหญ่ใจนิ่งบ่ปู่
นิ่งอยู่
ใจนิ่งอยู่ปู่ว่า <laughs> จังไหนปู่ งวดนี้เด้อปู่เด้อ ฝันดีบ่หรือจังไหน
เห็นเป็นโตนี่มันสิออกบ่เขาเลย
เห็นเป็นโตบ่ปู่
โอ้
จังไหนคือว่าเห็นเป็นโตปู่ มื้อนั้นไปพ้อปู่อยู่ทางส่องดาวเด้ปู่
เออ
ไปทางไหนปู่
ไปลงปาฏิโมกข์เด้
ไปลงปาฏิโมกข์ลงอุโป ครับผม เออ
ไปลง
ครับ
วันพระใหญ่ก็
วันพระใหญ่ ใกล้จะออกพรรษาแล้วเนาะปู่บัดนี้เนาะ
ใกล้แล้ว
ครับผม เหลืออีกจักศีลปู่
วันที่ 17 ตุลาแล้วออก
17 ตุลาออกพรรษา
ดีบ่ดีออกมื้อ ออกพรรษาเนี่ยลางเที่ย
ครับ เขาเจ้าได้บุญกฐินแล้วบ่ปู่
พวกโยมเพิ่นว่าสิเฮ็ดอยู่ตั๊ว
แม่นบ่ครับ พอออกพรรษาแล้วก็บุญกฐินนี่บัดนี้เนาะปู่เนาะ
บุญกฐิน
ครับผม
นี่ก็ผ้ากฐินนี่
ผ้ากฐินบ่ปู่
หลวงปู่รับกฐินอยู่หนองคาย
ครับ
พอรับกฐินแล้วก็เขียนให้เพิ่น 097 เด้กับ 19 เด้ ออกทั้งบนทั้งล่าง
ปีใดล่ะปู่
ปีกายนี่
ปีกายบ่ครับผม อันนี้เป็นผ้ากฐิน รับกฐินแล้วเขียนให้เพิ่นตัวใดกับปู่ 097 กับตัวใดกับปู่
เออ กับ 19 เด้
กับ 19 ออกทั้งบนทั้งล่าง ปีที่แล้ว ปีนี้จะเขียนตัวใดล่ะปู่
ปีนี้บ่
<laughs>
เอาหาง
จังไหนคือว่าเห็นเป็นตัว ปู่ฝันบ่หรือจังไหน
ฝันเนี่ย
ฝันว่าจังไหนครับผม
ฝันว่าคือจังไปโรงพยาบาลนี่นะ
ครับ
แล้วนี่เหลียวเห็น เหลียวอยู่ห้อง เหลียวเห็นอยู่ห้อง
ครับ แล้วเห็นอยู่ไสบ่ปู่
อยู่ประตูห้อง
อยู่ประตูห้อง ครับ
เอาตัวนั้นละ
เลขประตูบ่ปู่
เออ
เออ
เอามันตัวเดียวเลย เก้านี่บ่มาหลายงวดแล้วเนาะ
เอาจังๆ เลยเด้อปู่เด้อ
มันระวังยากว่ะ
ให้เอฟซีเพิ่นได้เฮจักงวดแน่ปู่
แม่นอยู่ โอ้ย
ช่วงนี้คือจังได๋คือเงียบไปหลายงวดเนาะปู่เนาะ
แบบว่าหลวงปู่นี่มันปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไปทางเลข
ครับ
ปฏิบัติธรรม แต่ว่าก็เพิ่นแต่งขันบักเบงมาก็เป่าเทวดาก็ขอเลขอยู่ แต่ว่าการปฏิบัติเฮานี่ไปตั้งแต่เมืองจิตเจ้าของนะ
ครับ ครับ
จิตบ่ให้มันไปคิดทางร้ายนะ
ครับ
ปฏิบัติธรรมให้พิจารณาจิตเจ้าของนะ
ครับผม
มันเลยบ่ค่อยไปทางเลขปานใด ก็เลยพลาดสอง
ครับ พลาดสองงวดเลยเนาะปู่ สองหรือสามปู่ สองงวด
พลาด
เอานะพี่น้อง มีงวดเข้างวดหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ มาหาปู่ บ่าวเฒ่ามาหาปู่ ปู่ก็ให้ซุงวดแล้วพี่น้อง แล้วแต่มัก คันนำเฮามักเฮาก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ เฮาบ่มักก็เบิ่งซื่อๆ นะครับ บ่าวเฒ่าก็แวะเข้ามา ตามเคยเข้ามา
โยมไปเป็นแนวทางเด้อ
ครับ
ก็เอาความฝันเจ้าของนำแน่
ครับ
เออ ตอนนี้ก็เอาโตหลวงปู่เห็นหลวงปู่มักเลยเนาะ
เอาเลยปู่ เขียนใส่ เดี๋ยวผมจึงจะเขียนให้เอฟซีเพิ่นใหม่ ตัวใดละปู่เขียนลงเลยครับผม
ตัวนี้ละ
240 กับ 36 บ่ปู่ 240 กับ 36 3 จะบ่กลับเป็น 39 บ่ปู่ <laughs>
เก้ามัน
240 ติปู อันนี้เห็นบ่
เห็น
อืม
เป็นตัวป้ายนะ
ครับ
เลยเอา
ฝันว่าคือได้ไปโรงพยาบาลจังซี่บ่ปู แล้วเลี้ยวขึ้นไปเห็นป้ายประตู
เห็นป้าย
ครับ
ก็เลยห่วยเอามันตัวนี้แล้วอ่ะ
ครับปู
กับอีกคืนหนึ่งมันเห็นโล่งนะสองโล่ง
ครับ ครับ
คนตายอยู่ในโล่งสองคนนะ
ครับ
แต่ไม่ว่าที่เอา224แล้วบัดนี้ เลยเอาป้ายอันเขาเห็นนี่ละ
ครับ
ก็ให้โยมพิจารณามึง
ครับผม
อันนี้มันเห็นประตูโขงดอก ประตูโขงหลวงปู่สร้างอยู่บ้านนั่น2536มันมักออก
ครับ
คันเห็นทางทิศตะวันตกนี่17กันเป็นเน้นแม่นบ่ล่ะมันมักออก 17นี่มันเห็นทางหน้าตลาด
ครับ ครับ
ทางหน้าตลาดมัน36
ครับ
นี่นะ
บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้พี่น้องเด้อ
โยมก็ พิจารณาเอาเลข
ครับ
เจ้าของ
ครับ
มีคืนหนึ่งเขียนไว้นี่ทั้งว่าเอาละ
อันนี้ของปูเขียนให้ผมงวดที่แล้วตัวนี้
เห็นเหรอ
แม่นครับ
ที่
ลงโค้งสุดท้ายนะครับผม ปู่บึงกาฬได้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นออก408ซะเนาะเลขสามตัว
ครับ
สามตัวล่าง โอ้พิจารณาเอาเด้อโยมเอ้ย อัน
หาลอตเตอรี่เอานะปูนะ FC เพิ่นจะได้เฮจากงวดบ่ล่ะปู
ใจนิ่งมันท่อตัวนี้เต้ไม่ว่าจะให้เบาเท่านี่ว่าจะให้559เลข
ใจนิ่งบ่ปู ครับ
บัดนี้มันได้เอาใจนิ่งเอาตัวเดียวนี้ละ
ครับ240ตัด2ตัวให้เพิ่นนำบ่ปู
ตัด42ไหม
ตัด
42กับ40
40 42หรือ24ปู
โอ้24แล้วไป
24บ่ปู20ตัดให้เพิ่นนำบ่ปู
20ตัดรถ
ตัดโหลดปูว่านะครับ36นี่เป็นล่างบ่ปูหรือจังได
เออ นั่นละ
หรือเขียนให้เพิ่นต่อลงมาเลย36เนี่ย
นี่มันสิอยู่ล่างละ
ครับ
โอ้36
36ล่าง เอาท่านผู้ชม
โอ้39น้ำแน่ล่ะ
กัน39บ่ปู
เออ
ปูจับกระดาษผมนะครับผม เนาะปูว่า36 39ไว้นำเนี่ยล่ะ
ขีดเส้นตัวนี้
<laughs> ขีดเส้นตัวใดปู
ตัวนี้ละ
ขีดเส้นตัวนี้ ครับ
เพิ่นกลับเอา กับขีดเส้นตัวนี้
ครับอันนี้39นี่ให้กันว่าปู
นี่บ้านเลขที่มัน39ที่ว่าห้องเอาตัวนี้
บ้านเลขที่อยู่ไสปู
ผู้ฝันเห็นเลยนะ
ที่ปูฝันเห็น แต่ว่าหันเอา36
เออ
เอาใจบนิ่งนี่ปูเนี่ย
นิ่ง หลวงปู่ว่ามักฝันในเก้า
ครับ
แต่ว่าสร้างตายลางเทียมันก็เป็น เก้าอยู่
บ่มาเก้ามันบ่ปูงวดเนี่ย
ก็มันเด็ดเส้นหลวงปู่สองงวดสามงวดแล้วเนาะ
อ่า ครับผม เอาพี่น้อง
นี่สิเว้าเรื่องหม่อมนั่นให้ฟัง
ครับ
ลาวฝันว่าลาวขับรถคันนั้น
ครับ
หลวงปู่นอนเทิงอยู่เบาะมันเถาะ
ครับ
ขับไปตำทั้งหน้า ตำทั้งหลังตำทั้งหน้า
ครับ
ตำทั้งหลัง
ครับ
ลาวว่าหลวงปู่ หลวงปู่ก็บ่สนใจพะนะ
ครับ
อันขับเก่งแล้วละพะนะ หลวงปู่ว่า
ครับ
บ่ฮู้แม่นลาวซื้อเลข เฮาบ่ซื้อนำลาวบุ
ครับ
ลาวว่า แม่ออกคือกันเสย ลาวเว้าให้ฟัง ลาวซื้อวังหนึ่ง ลาวก็ไปซื้อลอตเตอรี่เด้
ครับ
921
ครับ
เออ ลาวฝันว่าลาวตำหน้าตำหลังนั่น
แล้วฝันงวดใด ฝันงวด
งวดนี้แหละ
งวดนี้ ฝันงวดนี้ บาดแล้วเลยว่ามัก 921
เออ
อ๋อ พี่น้อง เขียนให้
หม่อมนั่นเด้
เลข
หม่อมฝัน
เลขอาจารย์นั่นบ่ครับผม
แม่น
ที่เพิ่นมาจากขอนแก่น
เออ งวดนั้น 06 ของเราก็ตรงๆ
ครับ
เลยเด้
เพิ่นฝันว่าเพิ่นขับรถคันนั้นไปชนไปตำ
เออ
ขับรถปู่578 นะ
งวดนี้เรามั่นใจขนาดเลย เราปล่อยหมดบ้าน
921 นะ
เออ เลขเพิ่นมันเท่าไหร่
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับผม
บ่เป็น
ปู่ว่าพระอาจารย์พี่น้องนะครับ ที่เพิ่นมานะครับ ที่นิมนต์เพิ่นมาจากขอนแก่น
เออ เพิ่นมาจำพรรษา
เพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่พี่น้อง แล้วกับผู้ที่เพิ่น
ขับรถอาจารย์ 578
ขับรถปู่578 พี่น้อง ที่เพิ่นขับรถปู่578 อยู่ซุมื้อนี้
เออ
ปู่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นขับรถปู่น่ะ
ตำหน้าตำหลัง
ส้นหน้าส้นหลังพี่น้อง ทะเบียนรถ 921
เออ เราเลยมั่นใจตัวนี้
บ่าวเฒ่าเขียนว่าพระมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาจากขอนแก่น
เออ
เออ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ฮู้จักกับเพิ่นอยู่พี่น้อง เคยไปหาเพิ่น
เราก็คนบ้านนี่ล่ะ
ครับ ผมเคยไปหาเพิ่นก่อนเพิ่นจะไปอยู่ขอนแก่นแหมปู่
ที่จริงเราเฮ็ดเลขสูตรอยู่เด้
เออ เพิ่นมีครับ ผมเคยไปหาเพิ่นอยู่นะครับท่านผู้ชม พระมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า ผู้ที่เพิ่นขับรถปู่578 ท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นขับไปตำ
หน้าตำ
ตำหน้าตำหลัง
เบรกก็บ่อยู่พะนะ แล้วว่า
แล้วเพิ่นก็บอกไทบ้านบอกแม่ออก
บอกมันไปบิณฑบาตบอก
บอกหมดบ้านเลย
เออ
921 พี่น้อง ทะเบียนรถปู่ เอานะครับท่านผู้ชม แล้วก็
หลวงปู่นอนเฉย บ่สนใจว่านะ ขับเก่งแล้วละ
ปู่ก็ไปนำ อันนี้ปู่บึงกาฬนะครับ ปู่ที่อยู่กุฏิเก่าปู่578 พี่น้อง ปู่เขียนให้ 240 นี่พี่น้อง กับ 36 นะครับ แต่ว่าปู่เลยว่า เอากัน 39 ไว้นำแน่ ให้ตัด 40 ตัวเน้นคือ 40 เลยบอกปู่
ตัวนี้
ตัวเน้นคือ 40 อ่ะ ปู่จับกระดาษผมไหมครับผม เอา
เอาเป็นแนวทาง
ครับ หาลอตเตอรี่พี่น้อง 40 24 20 อันนี้ตัดให้ ถ้าล่างปู่ว่า 36 ตัวกันคือ 39 เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ อันใดละปู่
พวกนึงไปตลาดโยมเพิ่นเลยถือถวาย
ซื้อถวาย โยมซื้อถวาย ชุดนี้ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ 921 โยมซื้อถวาย โอ้ตัวใดละปู
โอ้ 240ได้ตรงๆเลยตัวค่ะนี่
240 เออ เอา27นี่มาแต่ไสบัดนี่ละปู
จักแล้ว
240ได้ตัวนี้เลย
อันศีลพระ
เอาเพื่อได้โชคนำปู่เนาะค่ะ
เพื่อได้โชคนำปู240 27อันนี้เพิ่นซื้อถวายบ่ปู โยมซื้อถวายธรรมชม
ไปซื้อยามากินน้องนึงไง้
โอ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนี่แหละครับผม นะครับ เทื่อมักเทื่อชอบก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่พี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชม รับชมเบิ่งไว้นะพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณปู นะครับพอกันคลิปหน้า
อ๋อสุขมันสุขมันเด้อ
สาธุครับผม
สาธุค่ะปู่